กลับเข้าสู่รายการเปิดดวง สิบสอง ราศีนะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมที่กำลังมองหาเครื่องประดับนะคะที่จะช่วยเสริมสร้างในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะสร้อยข้อมือท้ายกวนอิม สี่ เจ บี จุดเด่นอยู่ที่ไทเทเนียมค่ะทนต่อการกัดกร่อนแล้วก็ที่สำคัญนะคะจากการทดลองทางการแพทย์ของญี่ปุ่นระบุแล้วด้วยค่ะว่าประจุไฟฟ้าที่ออกมาจากวัสดุเหล่านี้นะคะช่วยเรื่องของการผ่อนคลายกล้ามเนื้อรวมไปถึงระบบเลือดได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็สร้อยข้อมือท้ายกวนอิมนี่ก็มีสองลายด้วยกันคือลายสังฆจายแล้วก็ลายกวนอิมนั่นหมายถึงความโชคดีความสุขสวัสดิ์มีทั้งความหมายที่ดีแล้วก็ช่วยในเรื่องของสุขภาพแบบนี้นะคะสร้อยข้อมือท้ายกวนอิม สี่ เจ บี ถ้าคุณผู้ชมสนใจเนี่ยโทรเข้ามาสั่งซื้อตอนนี้ก็จะได้รับจี้ลายกวนอิมลายสังฆจายมูลค่าแปดร้อยบาททันทีนะคะและพิเศษค่ะมีเพียงแค่เก้าชุดเท่านั้นนะคะที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทฉะนั้นใครสนใจรีบโทรเข้ามาสั่งซื้อกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หก เก้า หก นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หก เก้า หก นั่นเองค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับของรายการเปิดดวง สิบสอง ราศีขออนุญาตทวนกฎกติกาคร่าวๆนะนิดหนึ่ง เอส เอ็ม เอส นะครับพิมพ์ พี ดี เว้นวรรคตามด้วยคำถามใส่มาให้ครบนะถามงานบอกอาชีพ ส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หก หรือถ้าใครอยากจะลงทะเบียนคุยสายสดก็สองหมายเลขนะครับ ศูนย์ สอง สี่ เก้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สาม ถึง สี่ อันนี้โทรเข้ามาลงทะเบียนได้นะครับน้องทีมงานคอยรับสายอยู่แล้ว เอส เอ็ม เอส แรกสำหรับวันนี้ครับ คุณเตย เก้า มีนา ศูนย์ห้า นะครับ ปฏิทินตรงกับวันศุกร์นะครับ สี่ทุ่มห้าสิบ บอกว่าตอนนี้แย่มาก อยู่ในช่วงอายุย่าง ห้าสิบสาม นะครับ ผมฝากอย่างนี้ละกันนะในผมคงจะเน้นในเรื่องของการ ทำบุญ หรือว่าการบูชาเพื่อเสริมดวงเสริมชะตานะครับ ช่วงอายุย่าง ห้าสิบสาม เนี่ย ถ้าห้องน้ำที่วัดแห่งไหน จะต้องมีการจัดสร้างหรือซ่อมแซมขอให้ไปบริจาคเงินนะหรือว่าไปถวายเงินที่วัดนั้นๆนะครับและปีนี้ให้คุณหา จะเป็น ทับทิมก็ได้นะหรือว่าทองคำสวมใส่ด้วยความระมัดระวังนะครับและที่สำคัญในช่วงนี้จนถึงช่วงอายุย่าง หกสิบเจ็ด นั้น นะครับควรที่จะให้ไปเช่าบูชา พระปางอุ้มบาทจะเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมก็ได้หรือจะเป็นหลวงพ่อโตวัดอินก็ได้ อัญเชิญมาบูชาที่บ้านเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดติดไว้ที่ใต้ฐานแล้วก็บริกรรมคาถาบูชาพระปางอุ้มบาท วันละสิบเจ็ดจบปิสัมระโลปุสัตพุทธนะครับ เอส เอ็ม เอส ต่อมาครับ คุณ วันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ ศูนย์เจ็ด เวลา เก้าโมงสามสิบ พฤหัสบดี ลัคนาการทำบุญ สมุทรปราการนะครับ ลัคนาสถิตอยู่ใน ราศีสิงห์ นะครับสิงห์อดทนหน่อยช่วงนี้หลายอย่างก็ต้องบอกว่าไม่เป็นใจหนึ่งพฤหัสวินาศลักษณ์นะครับสองระวังมีปัญหากับเพื่อนฝูงรวมถึงช่วงนี้บาปประเคราะห์ก็สถิตอยู่ในเรือนเงิน ฉะนั้นจังหวะเวลาที่จะโดดเด่นจริงๆก็คืออาจจะต้องรอในช่วงหรือว่าหลายอย่างจะดีขึ้นก็คือในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่กำลังจะมาถึงการทำบุญเสริมปีนี้เน้นในเรื่องของแสงสว่างนะครับ จะเป็นหลอดไฟหรือมันทำบุญน้ำมันตะเกียงที่วัด เอส เอ็ม เอส ต่อมา คุณ คุณเยานะครับวันที่ยี่สิบแปดธันวาคม ศูนย์สอง วันจันทร์จะได้ไปนอกอีกหรือเปล่าตกงานอยู่จะทำอะไรดีเคยทำเกี่ยวกับเรื่องของชิปปิ้งหรือว่าส่งออก ตอนนี้อยู่ในช่วงอายุย่างห้าสิบห้านะครับ ตรงกับวันจันทร์ถูกต้องอ่ะกาลีสัมพันธ์ถึง ถึงเรือนงานนะครับ ย่างห้าสิบหกที่กำลังจะมาถึงมีเกณฑ์ในเรื่องของงานใหม่ นะครับ และ แล้ววงกลมก็ตกกัมมะด้วย ก็ มีโอกาสจะได้กลับมาเริ่มต้นขวนขวายหน่อยนะครับแล้วก็พยายามวิ่งเต้นเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นสุภาพบุรุษ นะครับ ก็มีโอกาสและถามในเรื่องของการเดินทางไกลมรณะเป็นสีก็ต้องตอบว่ามีเกณฑ์นะจะดีขึ้นหลังผ่าน เข้าย่างห้าสิบหกแล้วหลังวันเกิดถวายสังฆทานพร้อมกับน้ำดื่มสิบห้าขวด เอส เอ็ม เอส ต่อมาครับ คุณ อมรอ่าผมเพิ่งเคยเห็นสะกดแบบนี้นะครับสิบสามธันวาคม ศูนย์สี่ เวลาพุธนะห้าโมงเย็นก็ยังเป็นพุธกลางวันอยู่นะครับ โชคลาภงานอตอบเรื่อง เลขรถก่อนเก้าห้าเนี่ยดีเลขห้ากับเลขเก้าสำหรับคนไทยเป็นเลขมงคลอยู่แล้วนะครับก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีความสำเร็จ แต่เจ็ดสิบเนี่ยเป็นบาปประเคราะห์ทั้งคู่เลย เน้นในเรื่องของพวกระบบประสาทวิธีคิดมักจะคิดแต่เรื่องในแง่ลบ อันนี้ให้ใช้นะครับน้ำพระพุทธมนต์บริกรรมคาถาชินบัญชรและตั้งจิตอธิษฐานให้ดีขออำนาจพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณปัดเป่าอิทธิพลของดาวที่ไม่ดีนะครับแตะที่เลขเจ็ดและก็เลขศูนย์ส่วนเบอร์โทรเนี่ยสองศูนย์ด้านดีคือความคิดอ่านที่สร้างสรรค์นะครับ และในเรื่องของสิ่งที่ต้องพึงระวังก็คือบางครั้งอาจจะทำอะไรต่างต่างจากขนบที่ควรจะเป็น ส่วนในเรื่องของงานกับโชคลาภเป็นอย่างไร ตอนนี้อยู่ในช่วงอายุย่างห้าสิบสามนะครับ ถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชาที่เป็นสุภาพสตรีระมัดระวังในเรื่องปัญหาความขัดแย้งแต่งานในภาพรวมมีโอกาสขยับขยายในทางบวกแต่โชคลาภไม่เด่น เอส เอ็ม เอส ต่อมาครับ คุณ ชนิดาภาวันที่ยี่สิบ มิถุนายน สามหกนะครับ เวลาตีห้าสามสิบเอ็ดเช้าเป็นวันอาทิตย์ ถามในเรื่องของการงานการเงินกับโชคลาภดาวการเงินเสียและเสียสองปีด้วยผมพูดไม่ได้พูดให้ตกใจพูดให้ระวังอย่าได้ประมาทช่วงนี้หาโอกาสนะครับ ซื้อแก้วแก้วน้ำก็ได้นะครับถวายพระสงฆ์ส่วนในช่วงอายุย่างยี่สิบสามที่กำลังจะมาถึงกลางปีเนี่ยเน้นพวกของมีคมจะเป็นมีดโกนก็ได้นะครับส่วนในเรื่องของลัคนาอะไรอุทัยธานี ลัคนา พฤษภนะครับพฤษภก็ ให้ระวังหน่อยนะครับโดยเฉพาะช่วงหลังจากที่เสาร์ในอีกสองวันเสาร์ก็จะยกเข้าสู่ราศีพิจิกมะเร็งลัคนาของชาวราศีพฤษภ เป็นพินทุบาทฝากระวังปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดด้วยนะครับ เอส เอ็ม เอส ต่อมาจ้ะ คุณ อรุณนะเกิดวันที่ยี่สิบสามธันวาหนึ่งสาม เวลาเที่ยงคืนครึ่ง วันพุธ ผมผมดูวันสากลนะ ยี่สิบสามธันวาหนึ่งสามเนี่ยปฏิทินตรงกับวัน วันพุธถูกต้องนะครับผมถือว่า ฟ้าสว่างเป็นพุธนะเพราะหนึ่งสามนี่ก็เป็นคนรุ่นผมละในแง่ของเวลาเกิดไม่น่าจะผิดพลาด นะครับแต่ถ้าเกิดฟ้าสว่างเป็นพฤหัสส่งเข้ามาถามใหม่ฉะนั้นในแง่โหราศาสตร์เมื่อฟ้าไม่สว่างยังถือเป็นคนวันเดิมคือวันอังคารอยู่นะครับถามเรื่องงานความรักกับโชคลาภเป็นอย่างไร งานตอนนี้ย่างสี่สิบสี่มีลุ้นนะครับในเรื่องของความเจริญก้าวหน้า การเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น นะครับแต่ฝากระวังเรื่องของการ พูดจา การต่อรองหรือแม้กระทั่งปัญหาในลักษณะของพวกงานเอกสารนะครับ ความรักก็เช่นเดียวกันถ้ามีคู่อยู่แล้วเนี่ยปัตตานีเป็นกาลีช่วงนี้อยู่ยังมีระยะห่างบ้าง ถ้ามีคู่อยู่แล้วนะครับบางคนก็แก้เคล็ดแยกที่นอนบ้างละอาจจะไปนอนกับลูกนะครับหรือว่า ไปเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันกันให้น้อยที่สุดในทางกลับกันถ้ายังโสดอยู่คนเดียวนะคุณอรุณไม่เดือดร้อนนะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภถ้าหมายถึงการเสี่ยงโชคไม่เด็ด เลขทะเบียนรถถือว่าดีนะครับสองสองเก้าเนี่ยในเรื่องของเสน่ห์และความสำเร็จมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนกับสายจะพร้อมแล้วนะฮะเชิญเลยครับ สวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ อ่าตอนนี้ยังไม่พร้อมเรามาว่ากันที่ เอส เอ็ม เอส ก่อนนะครับคุณมดเกิดวันจันทร์ที่สิบหนึ่งหรือสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้านะครับ เวลา เก้าโมงเศษปีจอถามเรื่องของการเงินการงานแล้วก็ชีวิตครอบครัว ตรงกับวันจันทร์ถูกต้องนะจ๊ะ ถ้ามีคู่แล้วก็ประคับประคองผ่านช่วงปีที่แล้วมาได้ปีนี้ดีขึ้นนะครับถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมากขึ้นปีที่แล้วไม่ค่อยดีเลยนะคุณมดส่วนในเรื่องของเงินกับงานเป็นอย่างไร ตอนนี้ย่างสามสิบสามมีเกณฑ์งานใหม่นะครับมีเกณฑ์งานใหม่แล้วก็ แต่ฝากไว้นิดนึง สิ่งที่จะต้องระวังถ้าคุณมีลูกน้องบริวาร เขาอาจจะเชื่อมั่นหัวแข็งไม่ค่อยเชื่อฟังกำกับดูแลห่างๆหรืออาจจะมีหน้างานบางอย่างที่ไม่ตรงใจไม่ถนัดแต่ต้องดูแลแล้วก็รับผิดชอบช่วงนี้หาโอกาสถวายชุดสังฆทาน นะครับก็ถวายแด่พระสงฆ์นั่นแหละ ตอนนี้สายแรกพร้อมแล้วสวัสดีครับ
ครับ
ชื่อคุณอะไรครับ
สมศักดิ์เมืองวงครับ
คุณสมศักดิ์เกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
เกิดวันที่หนึ่ง
จ้ะ เดือน
เดือนกันยายน
ครับพศครับ
พศสองพันห้าร้อยยี่สิบครับ
ตรงกับวันพฤหัสนะฮะกี่โมงครับ
หกโมงเช้าครับ
โอเคตอนนี้อยู่ในช่วงอายุย่างสาม สามสิบแปด
ครับผม
นะสามสิบแปดผมเรียนถามนิดนึงตั้งแต่ย่างสามสิบเจ็ดที่เพิ่งผ่านเข้ามารวมถึงย่างสามสิบแปดคุณมีปัญหาเรื่องเงินมากเลยใช่หรือไม่
ใช่ครับ
และตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามีภาระหนี้สินอยู่ด้วยใช่หรือไม่
ใช่ครับ
อ่ะช่วงนี้นะครับให้ ให้คุณไปที่ร้านขายเครื่องสังฆภัณฑ์นะ
ครับ
ไปเช่าพระปางสมาธิ
ครับ
ขนาดเล็กใหญ่ไม่เป็นไรกี่นิ้วก็ได้ตามกำลังศรัทธาแล้วก็วั
ครับ
วัสดุที่ใช้ จะเป็นอะไรก็ได้ นะฮะอาจจะเป็นเรซินหรือทองเหลืองตามตามแรงตามกำลังที่เรามี แล้วก็ไม่ไม่ต้องปลุกเสกนะครับ
ครับ ครับผม
นำไปถวายที่วัด และลองพูดคุยกับทางวัดดูถ้ามีโอกาสก็อยากที่จะได้นำเอาพระที่เราไปถวายเนี้ยไปวางไว้ในโบสถ์หรือว่าพระอุโบสถ
อืม
เพื่อให้คนได้สักการะบูชาอย่างน้อยสักระยะหนึ่งก็ยังดีลองหาดูฮะวัดไหนที่เรามีความคุ้นเคยไปทำบุญบ่อยๆเนี่ยลองพูดคุยกับทางหลวงพ่อที่วัดดู
อ๋อ ครับเพราะว่าพอดีทุกวันอาทิตย์ผมจะไปทำบุญอยู่ทุกวันอาทิตย์ครับไปช่วยหลวงพ่อตลอด
เออ อ่าถ้าอย่างนั้นผมว่าท่านคงอนุญาต นะครับก็ก็ทำตามที่ผมแนะนำแต่ว่า ก็เรียนเป็นกำลังใจให้ว่าปีนี้คุณจะเหนื่อยน้อยกว่าช่วงย่างสี่ สามสิบเจ็ดที่ผ่านมาในเรื่องเงินนะแต่มันก็ยังมีปัญหาอยู่แหละแต่โดยรวมมันจะค่อยๆทุเลาลง นะครับตอนนี้คุณสมศักดิ์ทำงานอะไร
ตอนนี้ผมเป็นรถรับจ้างครับผม
รถรับจ้างอย่างที่ผมเคยเห็นเป็นรถกระบะและติดป้ายรับจ้างงั้นหรือเปล่าฮะหรือยังไงฮะ
อ๋อไม่ใช่ครับผมวิ่งรับจ้างอะไรส่งอะไรอะครับ
อ๋อมีผู้มีผู้ว่าจ้างที่ชัดเจน
ครับ
รถ
อ่า
รถเป็นของใคร
รถเป็นของผมนะครับ
โอเค
รถเป็นของผมเอง
จ้ะคืออย่างนี้ฮะถ้าถามนะ เป็นไปได้ไหมถ้าในถ้าถามว่าสิ่งเดิมที่ทำเนี่ยพอใช้ได้ไหมก็ ก็พอเลี้ยงชีพได้ นะครับก็คือพอพอจะมีงานนั่นแหละแต่ว่าถ้ามีโอกาสพัฒนาตัวเองนะ
ครับ ครับ
ทำลักษณะ เป็นเซลล์ได้ไหมอ่ะ ไหวไหม
เป็นยังไงนะ
เป็นเซลล์อ่ะเป็นเซลล์ขายอ่ะอย่างสมมติคุณขนอะไรนะขนอะไรใช่ไหมเมื่อกี้ที่บอก
ครับผมอะไรรถยนต์ทุกชนิดนะครับแล้วหัวเก๋งอะไรครับ
อ่า ถ้าวันหนึ่งในอนาคตมีโอกาสทำงานด้านการขายเนี่ยอาจจะเป็นในสิ่งที่คุณคุ้นเคยในแวดวงพวกเครื่องจักรกล ยานยนต์ พวกเนี้ย
ครับ
ถ้าเป็นลักษณะงานขายเนี่ยมันจะทำให้คุณมีสตังค์เหลือเก็บมากขึ้น อันนี้ฝากไว้เป็นการบ้านแต่ว่าถ้าถามว่าถ้าทำอย่างเดิมล่ะถ้าทำอย่างเดิมก็พอใช้ได้เพียงแต่ว่าคุณต้องอ่าพยายาม
อ๋อ
พยายามหาเจ้าใหม่ๆเพิ่มอาจจะไปสับงานต่อจากเจ้าใหญ่ๆก็ได้ นะคือคือไปหาหาเจ้าใหญ่ๆที่เขาทำธุรกิจไอตัวโลจิสติกเกี่ยวกับการขนอะไหล่เนี่ยแล้วไปสับงานต่อจากเขาอย่างนี้ก็พอจะสมรูป
อ๋อครับผม
นะก็ฝากไว้ในระยะยาวและดวงนี้ขอโทษนะรับซ้ายจ่ายขวาตลอดชีวิต
ครับ
นะหมดหนี้ก้อนหนึ่งก็มักจะมีหนี้ก้อนใหม่เกิดขึ้นอยู่เสมอ
ใช่ครับ
<laughs> นะก็ ไปทำบุญเสริมอย่างที่ผมเรียนซะแล้วก็ตลอดชีวิตถ้ามีโอกาส ทำทานด้วยการให้ความช่วยเหลือสัตว์อาจจะเป็นสุนัขจรจัดก็ได้
ครับ
อันนี้มากน้อยตามกำลังศรัทธาขอให้ทำอย่างต่อเนื่องนะครับ
อ๋อครับผม
จ้ะโอเคนะ
เรื่องอย่างเรื่องเรื่องหนี้สินนะผมจะหมดนะครับ
จ้ะ ก็มันจะค่อยๆคลี่คลายปีที่แล้วหนักกว่านี้นะปีของผมเนี่ย
ครับปีที่แล้วนะ
ถูกไหมย่างสามสิบเจ็ดเนี่ยหนักสุดๆแต่ของคุณเนี่ยเพิ่งเข้าย่างสามสิบแปดมันหายใจคล่องขึ้นหน่อยนึงถูกไหมผ่านมา
ครับ ครับผม
สองสามเดือนเนี่ยแล้วมันจะเป็น step อย่างเงี้ยจะค่อยๆคลี่คลายและจะดีจริงๆก็คือเข้าย่างสามสิบเก้า เข้าย่างสามสิบเก้าการเงินยืนยันว่าดี ไปแก้เคล็ดตัวหนึ่งสิถ้ารถที่ใช้อยู่ตอนนี้ มีแผลมีรอยให้ไปเก็บซะ ไปเคลมซะ
อ๋อครับผม
นะแล้วขับรถขับลาฝากระวังอุบัติเหตุหน่อยนะปีนี้
ครับ
อืมอ่ะโอเคอย่าลืมนะเช่าพระปางสมาธิไปถวายจ้ะ
และอย่างเรื่อง ปางสมาธิและอย่างเรื่ององค์นะครับ
อะไรนะครับ
อย่างเรื่ององค์เทพองค์อะไรครับ
อืมผมศึกษาโหราศาสตร์ตามตำราฉะนั้นถ้าถามในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็น ผมไม่ได้ศึกษาในประเด็นนี้แต่ทุกอย่างที่ผมทายคุณเนี่ยผมไม่ได้ใช้องค์ทายผมทายจากตำราซึ่งมันก็ตรงแล้วก็เข้าทั้งหมดฉะนั้นก็ให้ไปทำบุญเสริมอย่างที่เรียนเท่านั้นเองนะครับ
สร้างสมาธิ หน้ากว้างประมาณเท่าไหร่ครับ
แล้วแต่เลยแล้วแต่ทุนทรัพย์ ห้านิ้วก็ได้ใช่
อ๋อแล้วแต่ เก้านิ้วอะไรแล้วแต่ใช่ไหมครับ
อ่าเป็นเรซินก็ได้ไม่ต้องเป็นทองเหลืองทองเหลืองแพงนะถ้าได้เก้านิ้วยิ่งดีเลยสาธุ
ครับผม
นะอ่ะโอเค
ครับ
จ้ะ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับอ่ะเรามาลุยกันต่อฮะกับ
ครับผม
เอส เอ็ม เอส คุณเมย์เกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาพศสองสี่นะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีตรงกับวันพุธนะพุธกลางวันนะ ดวงภาพรวม ความจริงถ้าถามภาพรวมรบกวนนะฮะคุณผู้ชมทุกท่านเลยวันหลังเนี่ยบอกมาเลยว่าหน้างานทำอะไรยินดีจะตรวจสอบให้โดยละเอียดนะครับ ถ้าถามรวมๆแบบนี้ ตอนนี้ย่างสามสิบสี่ ก็มีโอกาสที่จะหนึ่งการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสองชีพจรลงเท้าอยู่ไม่ติดที่ก็เป็นไปได้นะครับส่วน สิ่งที่อยากจะฝากเลยก็คือหนึ่งถ้าขับรถขับราระวังอุบัติเหตุ หลังคาเพดานฝ้าอาจชำรุดระวังปัญหาสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ที่เป็นสุภาพบุรุษ แล้วก็ ช่วงนี้เนี่ย ถ้าบ้านมีอะไรชำรุดโดยเฉพาะในส่วนบนเนี่ยให้ทำนะ ให้ทำเลยแล้วก็หลักการทำบุญเสริมให้ชีวิตสัตว์ทุกเดือนเดือนละสิบตัวการเงินจะเข้าทำนองรับซ้ายจ่ายขวาส่วนความรักถ้ามีคู่ฝากระวังเรื่องของคำพูด แต่ในทางกลับกันถ้ายังโสดมีเกณฑ์รักใหม่ เอส เอ็ม เอส ต่อมาครับ คุณ คุณ หญิง ยี่สิบสี่สิงหา สองห้า นะครับ เวลา ห้าทุ่มห้าสิบ ปฏิทินตรงกับวันอังคารถูกต้องถามเงินกับงานที่มั่นคงก็คงหมายถึงในเรื่องของอาชีพนะครับ ถ้าคุณสนใจเรื่องโหราศาสตร์นี่ผมเชียร์จริงๆนะ เรื่องของโหราศาสตร์อันนี้ถือว่าเด่นเด่นมากๆในพื้นชะตานะครับ รวมไปถึงถ้าเป็นลักษณะงานที่เกี่ยวข้องกับพวก field งานด้านต่างประเทศอันนี้ก็เด่นเครื่องดองของเมาสลากกินแบ่งอย่างถูกต้องตามกฎหมายก็ถือว่าใช้ได้ นะครับแม้กระทั่งธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเน้นเรื่องการรักษาพยาบาลที่ชัดเจนยกตัวอย่างเช่นอย่างการนวดแผนโบราณนวดแก้อาการพวกนี้ก็ใช่นะครับอ่ะเบรกที่สองหมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเบรกหน้ากลับมาลุยกันต่อฮะพักกันสักครู่ครับ